นว่าสมัยเดิมคนเฒ่าคนแก่เพิ่นบอกสอนเพิ่นใช้ชีวิตครูอยู่บอกไม่ไงคำเว้าผู้เฒ่ามีคุณมีค่ามีค่าอย่างไรสอนลูกสอนหลานหูจักหาจักสิบเห็นบ่ยายแต่ก่อนเพิ่นนับเห็นบ่เออสอนหลานหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเบิดสิบเฮ็ดจังไดยายมันเกินสิบเฮ็ดจังไดนับจังไดบัดผู้เฒ่าหมู่เก่าเก่งกว่าครูโรงเรียนผู้ใดนิ้วตีนมึงเอาไว้เห็นหยังเพิ่นว่าเห็นบ่เจ้าเคยเห็นครูโรงเรียนเอานิ้วตีนนับบ่ยายบ่มีได้แม่นบ่มีแต่คนแก่เท่านั้นที่สอนแต่ว่าสอนในหูเด้มันหูว่าหาซ้ำนี่ยายสิบซ้ำนี่แต่สมัยซุมือมันกดเอาในโทรศัพท์เป็นบ่มันไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะสมัยเดิมน่ะผู้เฒ่าสอนจังซี่ดีก็อย่างนี้ไม่ดีก็อย่างนี้บอกเลยแต่ก่อนผู้เฒ่าเอานิทานสอนไม่ไงแต่ก่อนมันบ่มีโทรทัศน์เบิ่งเห็นบ่เฒ่าหลังใดที่เว้านิทานเก่งเด็กน้อยไปซุ่มอยู่หั่นบ่กินนอดข้าวแลงย่านบ่ได้ฟังนิทานน้ำเขาเห็นบ่ไปนำตีเอานั่นแต่สมัยเก่ามันเป็นอย่างสั่นแต่ก่อนเอานิทานสอนคนเป็นหยังมันหูแม่ใหญ่ก็เพราะว่ามันมีคำอุปมาอุปไมยมีสิ่งที่เปรียบเทียบเสี่ยงเมียงเห็นบ่ยายแต่ก่อนเห็นบ่เพนว่าข่อยบ่เอาหลายดอกข่อยจะเอาดินซ้ำแมวดิ้นตายมันว่าเสี่ยงเมียงบ่หลายได้ยายแมวมันสิโตซ้ำใดมันบ่ล่ะเออเห็นบ่แต่เสี่ยงเมียงนี่สลาดเอิ้นมาแล้วเจ้าหน้าที่นั่นเออมามาว่าไอ้ข่อยบ่เอาหลายดอกผมบ่เอาหลายดอกสิเอาซะแมวดิ้นตายว่าซั่นจับแมวผูกคอได้มันก็ค้อนนำแล้วมันบ่ตีให้ตายเนาะมันให้เสดิดหน้าใดธงงามๆมันแก่แมวไปเลยแล้วเชียงเมียงนี่เด้อของผมมันก็ได้ของพญาเพราะว่าพญาบอกว่าสิให้คันเฮ็ดจังซี่ได้กูสิให้มึงเลยมึงอยากได้หยังเพิ่นว่าผมบ่เอาหลายดอกผมสิเอาหน้าเอาเอาดินซะแมวดิ้นตายมันว่าพญาก็หัวขวนเชียงเมียงโอ้ยแมวดิ้นตายมันสิได้ซำใดแมวตัวทออีหยังเพิ่นว่านี่ตีเขามันก็ดึงไปหมดน่ะเห็นบ่นั่นคือความฉลาดของคนแต่ก่อนเพิ่นสอนให้ฟังเป็นซี่ๆเป็นความฉลาดของแต่คนมานั่นสติปัญญามันเกิดย้อนว่าเฮาบริหารไม่ใหญ่คนซุมื้อบ่ค่อยคิดทำแล้วค่อยคิดแต่ก่อนเนี่ยคิดแล้วถึงทำไม่ใหญ่ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีที่ไปที่มาหมดทุกอย่างเหมือนกับการที่คุณแม่ผมเครื่องพาทีเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานหลายผู้หลายคนเบิดเกลี้ยงแล้วมันบ่ลูกเพิ่นได้นี่เออบ่มีผู้ไปก่อนเนาะแม่นบ่เรามีลูกทั้งเหมือนจักคนเจ็ดบ่อยู่นี่เท่าใดนี่แม่ใหญ่ผมมีลูกจักคนนี่พอเอ้าบ่ฮู้ฮอด <laughs> แสดงว่านับบ่ถ้วนเนาะโอ้ลูกเราหลายแม่นบ่เจ็ดคนบ่อยู่ในการ์ดนี่มันมีเจ็ดแต่ว่าหมายถึงว่ามีผู้ไปก่อนไปหลังบ่ซั่นดอกสองสี่หกเจ็ดนี่เออก็นั่นล่ะถึงว่าว่าแต่ก่อนเป็นหยังเราคือเลี้ยงได้เฮ้ยยายเขาจ้างเราเลี้ยงบ่แต่กี้สมัยทุกวันนี้แม่ลูกอ่อนเพิ่นว่าก็มีเงินเดือนน่ะได้ยายออกลูกก็มีเงินให้เดือนละห้าร้อยหกร้อยเพิ่นว่าเป็นตาให้แม่ยายผมมาออกลูกใหม่ซั่นละ แม่นบ่ยายหมู่เจ้าว่าบ่แต่สมัยเราออกก็บ่เห็นได้แต่ก็ก็เลี้ยงได้นั่นก็คือพระคุณของแม่เฮาผู้เป็นลูกเป็นหลาน ต้องรู้จักว่าความกตัญญูนั้นคืออะไรกตัญญูรู้คุณฮู้เบิดสุคนแม่ใหญ่คนเฮามื่นตาสวสแวฮู้พ่อฮู้แม่กันหมดแต่สิ่งหนึ่งที่เราทำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือกตเวทีเฮ็ดได้แม่ใหญ่แต่ก็บ่เต็มร้อยเต็มล้านดอกแต่เราก็ได้ทำหน้าที่ของเรากันหมดทุกคนเฮ็ดมันบ่ได้เพียงกันหมดดอกเหมือนกับการที่ดูแลเหมือนกันการที่ตอบบุญแทนคุณพ่อแม่เพิ่นว่าจังใดเมื่อท่านเลี้ยงมาช่วยเลี้ยงท่านตอบสองช่วยกิจการงานต่างๆของท่านสามดำรงวงตระกูลของท่านสี่รักษาทรัพย์มรดกห้าเมื่อท่านได้แตกตายทำลายขันไปแล้วทำหน้าที่เผากะเลวรากซากศพแล้วก็ทำบุญอุทิศให้อุทิศหามื้อนี้ลูกหลานแม่ยายผมเครื่องพาทีบ่ได้ไล่บ่ได้ละในตรงนั้นเฮ็ดให้ทำหาในหนหนึ่งครั้งเดียวแล้วไปเลยบุญสมัยใหม่แม่ใหญ่ ทำให้เสร็จไปในครั้งเดียวเพราะว่าลูกหลานเนี่ยมาตุ่มมาหุ่มกันแล้วเพราะนั้นมื้อนี้อาตมาภาพในนามคณะสงฆ์องค์แสดงธรรมขออนุโมทนาในกุศลจิตเจตนาบรรดาลูกหลานโดยการนำของ คุณแม่เหลือเครื่องพระที่พร้อมลูกพร้อมหลานพร้อมพี่พร้อมน้องเบิดสุคนที่ประกาศไล่น้ำไปก่อนหน้านั้นแล้วพร้อมเพียงเยี่ยงหน้าเฮ็ดไหนทำหาแม่ใหญ่น้อม่านแม่นระดวงวิญญาณแม่ใหญ่ผมเครื่องพาทีตกทุกข์นั้นพ้นทุกข์ว่ามีสุขก็ขอให้สุขยิ่งยืนไปสมเจตนาใหม่ของคณะศรัทธาเจ้าภาพท่านทั้งหลายด้วยเทิน มุง มุงอยู่อยู่แต่ว่าบ่มีคนเฝ้ามุง <laughs> เอา เออมวนบ่ละยาย เป็นจังไดถือบ่ละเลขเมื่อวาน เออ เออ แต่ว่าถือบ่ถือมันก็ถือสุคนน่ะแม่ใหญ่ เออบ่ถือได้เงินก็ถือเสียเงินละเนาะยาย ถือเขากินเฮาอยู่หั่นละเนาะใหญ่เนาะเอาจังไดก็ตามแต่ มื้อนี้สินำธรรมนิทานมาเทศน์ให้ฟังเด้อใหญ่เด้อ อืม สิเทศน์เรื่องใดล่ะยายมาเห็นแม่ใหญ่ผมนี่กะ แม่ใหญ่แล้วเป็นผู้เฒ่าผู้โถแม่ใหญ่น้อ เพราะงั้นกะ บ่ได้ไล่ดอกมื้อนี้สิเทศน์ลีลาวดีนั่นล่ะ เพราะว่าหยังเพราะว่าแม่ใหญ่ผมเราเป็นคนรุ่นเก่ารุ่นแม่ใหญ่ผมนี่คือรุ่นลีลาวดีพุ่นละยาย อืมแต่สมัยเขาล่ำแต่ก่อนพุ่นละ เพราะนั่นแต่ก่อนก็บ่ได้ตั้งใจบ่ได้เตรียมกันมาเนาะ เออเพราะฉะนั้นมื้อนี้ สินำธรรมนิทาน อ่ามาเทศน์ให้ฟังในเรื่องลีลาวดีเลวตะแม่ใหญ่น้อเพราะนั้นเว้าที่ไปที่มาในส่วนของธรรมนิทานบอกชื่อเสียงเรื่องนามพระคุณเจ้าไปนำแล้วก็ อ่าสมมุตินามไปตามน้ำพร้อมแม่ใหญ่น้อ เออในมื้อนี้กล่าวถึงครอบครัวครอบครัวหนึ่งก็คือครอบครัวของคนทุกข์ยากให้หรือว่าจันท่านทุกข์ยากเข็ญใจมีพอพันธุมะลูกชายนั่นชื่อว่า อ่า เลวตะผู้เป็นเมียนั่นชื่อว่าสุชานีเป็นไงเนาะครอบครัวนี่เป็นคนทุกข์ยากให้เฮ็ดหยังก็บ่ห่างบ่มีเป็นไงเนาะตามสมควรแก่ฐานะในสมัยนั้นก็คือ อยู่ที่กรุงสาวัตถีเป็นไงเนาะ แต่ว่าครอบครัวนี้ได้ทำหน้าที่ตัดฟืนหรือว่าเผาถ่านไปส่งแก่สุมังคลาเศรษฐีซึ่งย่าพอเศรษฐีนี่มีศรีภรรยาก็คือนางข้าปัตตนี มีลูกสาวกัณณิกาลาวดีแม่ใหญ่นอแต่ในมื้อนี้กสิสมมุติสมัญญาพระคุณเจ้ามาร่วมแสดงธรรมในวันนี้ สมมุติพระคุณเจ้าประดิษฐานเบื้องซ้ายมือผุนทั้งผุนเด้อใหญ่เด้อสุดท้ายทั้งผุนละ เออทั้งแม่ใหญ่ผมผุนละใกล้ๆแม่ใหญ่ผมเพื่อนอาจารย์พระบดิกาสุรชัยสุรธรรมโมวัดอุดมพัฒนาตำบลโพนงามอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีมอบหมายถวายหน้าที่ให้เพื่อนอาจารย์สุรชัยรับตำแหน่งแสดงหน้าที่ของเลวตะเด้อใหญ่เด้อผุนทั้งผุนเด้อเพิ่นเป็นพระเอก ยายเราบ่เห็นพระเอกแล้วว่ามันฆ่าเครือกล้วยแล้วเลยยับมาพี่ นี่มานั่งใกล้ๆพี่ยายมานั่งใกล้ๆอย่าไปนั่งผ่าขะแยง เออมานั่งนี่มานั่งหม่องศาสตร์นี่เนาะ นี่เอาผ้าสีน้ำเงินออกให้แน่ในขาเตียนผ้าปูโต๊ะนั่น เออเห็นบ่ บ่นี่ผ้าอยู่ในขาเตียนเห็นบ่แนมเห็นบ่ดึงออกแน่จักผ้าอีหยังดอกนั้น <laughs> เออเออ เอาไว้ถ้าปกแดดเป็นไงเนาะเพื่อนอาจารย์สุรชัยรับหน้าที่ของเลวตะองค์พริวัตพัดกันม่าน ธรรมาสเบื้องกลางเนี่ยเป็นไงเนาะให้เพื่อรับตำแหน่งแสดงในหน้าที่ของลาวดี เออ ชื่อว่าจังไดเพื่อนอาจารย์สายท่านไม่ไง วัดโนนสนามตำบลตบหัวอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีให้รับหน้าที่ของลีลาวดีองค์กลางได้ย่ายพระเอกทั้งพุ่น นางเอกอยู่กลาง <laughs> ตัวตลกก็จะอยู่ใส่บุญนอนย่าย เออส่วนว่าอาตมาภาพพระมหามรเทพพระสัมปันโนเจ้าคณะตำบลโนนเพ็กเจ้าอาวาสวัดโนนเพ็กอำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษรับตำแหน่งแสดงหน้าที่ของพันธุมะแม่ใหญ่นอพอเลวตะและก็เป็นนางข้าปัตตนีพอเลวัตพัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปตามสมควรแก่หน้าที่แม่ใหญ่นอบัดนี้เป็นการเสียเวลาขอเรียนเชิญท่านสาธุชนทั้งหลายสดับรับฟังธรรมนิทานในเรื่องลีลาวดีเลวตะดังจะได้ปรารภให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังสืบต่อไปก็มีนกาลบัดนี้เทิน มุงอีกสามเทือ ห่วยพ่อใหญ่บ่มีแก้วเด้อบัดนี้เด้อ แก้วบ่มี <laughs> มันงวกใส่แล้วบ่มีเนาะ
เจริญพรก่อนสิเว้าคันติธรรมของเฮาพวกหมู่เจ้าคงสิจำกันได้ทั่วบ่ต้องแนะนำตัวพวกพ่อแม่พี่น้อง คงสิฮู้เคยดังโจทั่วอีสาน จานท่องเพชรทุกเขตบ้านคงฮู้ซื่อกันดีพ่อกวีนำปากกาผู้ขัดมาเขียนเรื่อง เพียงแต่เอาปากกาจีพ่อกวีบ่เคยอ่อนนักประพันธ์คำกรแดนอีสานภาคพื้นสมองลื่นดังบักตูม เมื่อนี้มาแบบโลกตุ่มตาสั่งกิโลกำน้ำเอาก่อนมันๆมาว่ากันอย่างเต็มที่ ลาวดีสิไขซ้ำว่าไอ้ขันติธรรมเมเทศกอมจานท่องเพชรมอบโซออมใจป่าไม่หยาญาย บัดนี้ยับยกใหญ่เข้าในเรื่องนิท่านหลักสิปักหลักจันท่านเขตข้าแม่บาน พันธุมะจันท่านเล่าสิเป็นคนเว้าเผยสำเนาโตลมเลือง จันมหามอนเทพเลี้ยวเปียงออกมาไขกับซอยพญาน้อยเบิ่งกันนะ
บัด นี้ นะ ตอนนี้ฟัง คติขอ พ่อเป็นยาได้สีปากหักบ่เสริมท้องเรื่อง บ่สมอื่นประยุกต์ก่อนยาย คือจังลำนั้นบ่ฟอนบ่เห็นอ่อนดอกทางสิน พินบ่มีสายตึงดีดบ่ดังพ่อน้อย ขอบ่มีลูกหอยเอาเขียนคุ้ยก็แก่นเป่ายายเอ้ยเทศบ่มีบ่อนเว้าซ้ำกินข้าวขาดแกงเนื้อ ในมือนี้ขอเชิญฟังให้แจบแจ้ง ฟังสีแจ้งแถลงการเจ้าลานทั้งสามองค์แสงพระธรรมสิกรย้ำเนเพิ่นอาจารย์สายทานเพิ่นอาจารย์สุรชัยอาตมานี่อาจารย์มหามรเทพร่วมกันเขา ทั้งสามองค์ประสงค์เทศจารย์ทองเพชรแก่งคอน้อยประพันธ์แต้มดอกแตงก่อนหัดยุมมือ เรื่องสดสดดอกร้อนร้อนเก่าก็เก่าธรรมบทพ่อแม่งเอ้ยโอวาทธรรมตถาคตเรื่องนิทานจะพ่วมเดิม เสริมก็เสริมแต่เพียงหน่อยบ่ฝอยเกินให้ยืนยาน เปิดผนึกปึกตำนาน ตามนิทานโยมเรียกร้องสนองให้ เทศใส่บุญ ดื่มยก เออ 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 เด้อ อนุสนธิงคเตตวาธรรมังเทเสนโตเมื่อจะสืบต่ออนุสนธิแสดงพระธรรมเทศนาณวโรกาสณบัดนี้อาตมาภาพดำเนินหน้าที่ของพันธุมะสืบต่อไปซึ่งมีใจความว่าณหมู่บ้านจันทานนอกกรุงสาวัตถีมีครอบครัวหนึ่งสามีชื่อว่าเท่าพันธุมะส่วนภรรยาชื่อว่าสุชานีมีอาชีพตัดฟืนขายส่งให้ท่านสุมังคละเศรษฐีในกรุงสาวัตถีเป็นประจำสองตายายมีบุตรชายชื่อว่าเรวตะเป็นคนมีมานะยิ่งมายิ่งยโส ทุกๆวันเรวตะไปเลี้ยงโคใหญ่เติบโตวัยสิบห้าเต็มพอดีท่านเศรษฐีว่าอยากได้เด็กรับใช้ถ้าหากได้เรวตะดีนักหนาท่านเศรษฐีท่านจะเพิ่มค่าจ้างให้เต็มอัตราเป็นบุญญาได้พึ่งบุตรฉุดจากจนพันธมะพันธุมะผู้บิดาจึงเรียกบุตรให้เข้ามาหาแล้วก็แจ้งว่าพ่อจะให้ไปอยู่กับท่านเศรษฐีเรวตะลูกพ่อเอ๋ยมานี่ทีพ่อมีเรื่องจะปรึกษามานี่ทีอย่าลีลอก็มีนากาละครั้งนั้นแหละ
เลวัตตะฟังบิดานั้นลองเรียกนึกสำเนียกในจิตใจไม่กังขา คงมีเรื่องพอจึงเรียกซึ่งบุตรารีบเข้ามาสู่ที่ใกล้จึงไล่เลียง ว่าตาตาข้าแต่พ่อผู้บุญก้าวเรียกลูกมามีการกิจชนิดไหน พ่อซื้อของมาฝากลูกหรือไรเชิญพูดไปให้ลูกฟังเถิดบิดา ข้าแต่พ่อเม็นไม่เรื่องอย่างโน้จังได้ท่านบทต่างกระด่วนมาไว้หอน ขอให้บิดอนเจ้าไขคำแจ้งข่าวให้พอไขเหตุขอจ้าแจ้งว่ามาบังกันหน้าคุณพ่อเม็นมิเรื่องอันใดน้อ
คือว่าจังสี่ดอกเลวตาเอ้ยเดี๋ยวนี้นั่นท่านเศรษฐีที่เคยซื้อพื้นประจำกับพอเพิ่นติดต่ออยากได้เจ้าเอาไปใส่ซอยแห้งเอาไปไว้ซอยแห้งส่วนค่าแรงเพิ่นสิให้อย่างพอใจลูกของคอเจ้านั่นสิไปได้บ่อดพ่อเว้าย่อๆพ่อให้พอฟังเมื่อก็หนาได้ยินบ่ อยู่นี่เฮาก็บ่มีเวียกมีการงานแนวใดแต่ว่าไปอยู่เพิ่นบ้านเพิ่นเพิ่นก็สิให้ค่าตอบแทนเป็นเงินเดือนจังสันล่ะได้ยินบ่ละเลวตา
นี่เอ วตาน้อย ก้อยพาทีตะแลงก้าวจิตกันสันโอเอาถึงความจนก็บีบคั้นนะสดตันตื่นระวังคง เน ศาสตร์นี่นอนินแก้วบ่คือพ้อยอันส่งคาดอกพอเอ้ยแนวไก่ปลาเล่นเข้าบ้านนะบ่มีเมื่อวาสิคัน อันแนววางน้ำจันบ่สมโบคนจะลงโซเชียลไพศาลละขันลวงลงกะคงแย่ เฮาเป็นแพ้ปืนโปดำมาก่อไฟเส้นใหญ่ห่มเข้าเมืองสีวิไลยานคนหัวเยาะเย้ยขันยามนาดาประจานบนสมพานปลาน้อยบ่หวังคอยได้สดบวงสมแต่หอยเก็บเกณฑ์นะที่เขาทิมอยู่ฟังบุญ เด้อ ทุนบ่มีสิขายค่าหายืมคนก็จนยากเฮาเป็นเสือไฟบ้านบ่หันโซละไฟเมือง นะแสงตะเกียงกับไฟฟ้ามันไกลกันคนละโลกโชคของเฮาบ่เข้าข้างนะแม่นแทงลวนถกแต่ท้องเฮาเคยนอนสารเพิ่นโม บ่อนบ่อนเฟียงเลี้ยงวัวจอยอย่าบังไปรอคอยอยากนอนที่ฟอกนอนกันหมอนแก้วที่แซวคำนะ อันแนวสิ้นกระดำกะสิสมตั้งแต่เมื่อละบอกคือสมนกกะเจ้าทุกกะอยู่พ่อเฮากินปลาแดกกีลาถือผ้าสุบมาเกลืออย่าไปคอยเด้อกินเนื้อผัดมันบ้านผู้อื่นยังคอยยำยังคอยเกินนะปลาแดกเครื่องเข้าโมกะยังสิหัวรถวาละเฮาเป็นซุ้มจันทานไปบ้านอยู่ตามป่าริมดงสิไปลงสังฆกรรมความพวกพรามจังได้ได้ เพิ่นเป็นไม้เฮาเป็นฝ่ายตำเป็นผืนเป็นลายบ่เป็นก้าวเพราะไงไม่ให้อยู่แต่ส่วนไม่นะฝ่ายให้อยู่แต่ส่วนฝ่ายอย่าไม่เกี่ยวเกี่ยวไม่ ไม่ให้อยู่แต่ส่วนไม่อย่าไปหวามสุมหินมันสิขึ้นคือดินละห่างกันกระถึงฟาม แขนขามีโสมีฟังตามีเบิ่งเห็นเพิ่นเชิงอย่าอยากเสื่องเดี๋ยวสิย้อนบ่ถูกกลอ ง ลูกของบังกินขัดของพึ่งพ่อแม่ทั้งสองผู้เคยเรียนเพียนพำนะทรมา ทารกรรมเพิ่นว่าเป็นลูกจ้างนะขันพ่อปันสร้างละคนชีวิตจนแสนจนนะถูกบ่มีเสื้อผ้าฟ้าเงินดีพอดีอยู่พักอิโตปงก็เกียละเก็บใส่แกงอ้อมน้อไม่สิไข่บางกว่าบ่ลืมเนอ ลูกบ่เคยไก่ข้างสองพระพรหมถนอมเลี้ยงดอกพ่อเถือขอกินพริกกินเกลืออยู่กับพ่อแม่เท่าอย่าหาเว้าไว้ไป ลูกเป็นเสื้อศาสตร์ในบ่ยอมไปเป็นเผาก็นอนดาวไปตามวางเมื่อชีวิตขันอับปางขันขาดพ่อแม่ต้นแม่นทนใดก็บ่ดี คนในเมืองสาวัตถีนี้พวกเขามีดอกเงินล้านโดโทเขาสมจันทาน กายหน้าบ้านพึ่นกระดาขอพระคุณพ่อบิดาที่หวังดีต่อลูกครั้งนี้ และวัดตาไปบ่ได้บุตราลา อ่างละมันโอ